สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับบิวและช่อง Xtibeaut ครับ วันนี้ครับเราอยู่กันที่เมืองพัทยาครับ ซึ่ง ก็อยู่พัทยาเนาะปกติอยู่แล้วก็เป็นคนพัทยาใช่ไหมแต่วันนี้ครับมี feel ว่าจะอยากจะลองทำตัวเป็นแบบ tourism ที่มาเที่ยวในเมืองพัทยาแบบครั้งแรกอะไรอย่างนี้ เป็น feel แบบ สอง วัน หนึ่ง คืนว่าเอ๊ะถ้าเกิดจะลองมาพัทยาแบบ สอง วัน หนึ่ง คืนเนี่ยจะลองไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ โดยก็เดี๋ยวลองดูกันในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้กับบิวและก็ช่อง Xtibeaut ของบิวด้วยนะครับ นี่ครับเราอยู่กันที่โซนนาจอมเทียน ยี่สิบสอง ครับ ซึ่งพอดีว่าเมื่อไม่นานมานี้มันมีเป็นเหมือนกับคาเฟ่เปิดใหม่มาแล้วชื่อว่า Morroc นะครับ เห็นไหม Morroc ซึ่งเป็นครั้งแรกของบิวเลยครับ ที่มายังร้านนี้ก็เดี๋ยวลองมารีวิว แล้วก็ลองมาดูอาหารดูเครื่องดื่มภายในร้านกันครับ เมนูน่ากินมากเลย มีหลายอย่างเยอะแยะเลยด้วยเห็นไหม แล้วตอนแรกอาจจะสั่งอันเนี้ย Morroc Chicken Western Style อะซึ่งมันเป็นเมนู recommend ของทางร้านนะ แต่ว่า มันมาทั้งตัวเลย แล้วมากันแค่สองคนเองอะน่าจะกินไม่หมด จริงๆ ใกล้ๆกับร้าน Morroc Beach Club นี่นะครับ ก็คือมันจะอยู่ในโซนของตัว ทะเลอยู่แล้วใช่ใกล้ๆกับตัว Ocean Marina Yacht ใช่ไหมครับ ซึ่งทุกคนรู้กันดีว่าเร็วๆนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวโครงการที่จะเป็นเมกะโปรเจกต์ของเมืองพัทยา นั่นก็คือตัวไอคอนสยามพัทยา แต่ว่าตอนนี้บิวทราบมาว่าเขากำลังอยู่ในช่วงของการ พัฒนาโซนพื้นที่ของตัวชายหาดนาจอมเทียนหรือว่าบ้านอำเภอให้ดีขึ้นก่อนนะครับ โดยนอกจากตัวไอคอนสยามพัทยาแล้วนะครับ ยังมีอีกหนึ่งโครงการคอนโดมิเนียมที่น่าสนใจที่กำลังจะก่อสร้างในพื้นที่ใกล้กัน ระยะห่างกันน่าจะแค่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตร คือแบบเดินกันได้ตรงริมหาดเลยนะครับ นั่นคือโครงการ The Panora Estuaria ซึ่งเป็นโครงการที่สองของ Panora ที่ตั้งในโซนพัทยาแล้วนะครับ อยู่ตรงนั้นแหละ ตรงตรงไม่ใช่ท้ายเรือสิเลยเรือไปหน่อย ท้ายเรือลำเขียวๆนู่นเห็นไหม มันจะมีสังกะสีอยู่เนาะ ตรงนั้นนะครับ มันจะเป็นที่ที่เขากำลังจะก่อสร้างในส่วนของตัวโครงการ The Panora Estulia ซึ่งจะเป็นโครงการคอนโดมิเนียมแบบ low rise ตึกสูงด้วยกันทั้งหมด สี่ ตึกที่ความสูงทั้งหมด แปด ชั้นด้วยกัน โดยความพิเศษครับ มีห้องแค่ประมาณ สองร้อย กว่าห้องเท่านั้นเอง โดยจะให้ feel แบบความ private แล้วก็ความหรูหราแบบขั้นสุด ขั้นสุดแบบไหนแบบว่า รถก็คือเป็นแบบที่จอดรถใต้ดินอัตโนมัติแบบเอารถเข้าไปจอดปุ๊บแล้วมันก็จะลงไปให้เราเลยโดยอัตโนมัติอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นจำนวนห้องที่มีเพียงแค่ประมาณ สองร้อย กว่าห้องแค่นั้นเองคือค่อนข้างที่จะ private มากๆ ส่วนราคาครับเริ่มต้นที่ประมาณตารางเมตรละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับแล้วก็มีห้องสูงสุดเนี่ยเป็น duplex penthouse ราคาประมาณ เจ็ดสิบ กว่าล้านบาท ถ้าหากว่าสนใจเนี่ยติดต่อมาที่บิวได้นะครับ ตอนนี้มาเช็คอินที่โรงแรมครับ โดยวันนี้เราเลือกพักที่ Gem Mining Pool Villa พัทยาครับ ก็อยู่แถวๆตรงด่านเก็บเงินมอเตอร์เวย์แหละ เป็นแบบ feel private pool villa อะไรอย่างนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ หัวข้อ เมนูเยอะอยู่นะ อันนี้ก็คือของคาสเวย์เลยใช่ไหม
ใช่แคสเวย์
อ๋อ ซึ่งเดี๋ยวเรามาตอนเย็น บอกแล้วว่าวันนี้ทำตัวเป็น นักท่องเที่ยวสาว
ผู้หิวโหย
ผู้หิวโหย เป็นนักท่องเที่ยวสาวชาวจีน มาเที่ยวพัทยาเป็นครั้งแรกรู้สึกแบบ ว้าว
โหยร้อน
ตอนนี้เรายังอยู่ที่ Gem Mining อยู่ครับ ก็พยายาม spend time กับโรงแรมให้ได้มากที่สุด แล้วก็อยู่กับแฟน <laughs> ครับ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เรามีไปดินเนอร์กัน ก็คือยังคงดินเนอร์ในโรงแรมนี้แหละนะครับ มีห้องอาหารที่ชื่อว่า Castaway นะครับ ติดเกาะ ของที่โรงแรม Gem Mining นี้ แล้วก็เดี๋ยวกลางคืนนี้ จะพาไปดู โชว์อันดับหนึ่งของโลก <laughs> ทำไมหัวเราะ ทำไมหัวเราะ ไปดูลูกๆไง
นักแสดงนำหญิงไม่อยู่คนหนึ่ง
<laughs> กลับเชียงรายแล้ว
สุด
กลับเชียงรายแล้วหนึ่ง
ว่าจะเอาพวงมาลัยสักสองหมื่นไปให้ซะหน่อย
กลับแล้ว ไม่เป็นไรยังมีน้องใจเริงอยู่อีกคนหนึ่ง
ห้าร้อยบาทพอ
ห้าร้อยบาท ล่าสุดได้ไปร้อยหนึ่งพาไปดู <laughs> ครับ เดี๋ยวเนาะไปกินข้าวกันแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ Tiffany Show แต่ Tiffany Show ถ่ายคลิปข้างในโรงละครไม่ได้นะ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายตรงข้างหน้าแล้วก็ตรงลานจกตาแขกกันครับ ตอนนี้เราถึงกันที่ Tiffany Show แล้วครับ จะเป็นโชว์รอบสุดท้ายของวันพอดีเลยเป็นรอบสามทุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวรอเขาโชว์รอบสองเสร็จก่อนแล้วบิวดูรอบสุดท้ายแต่ตอนนี้ก็คือ แขกคนจีนที่มารอดูรอบสุดท้ายก็คือเริ่มมารอคิวกันแล้วนะครับ แล้วก็อีกเดี๋ยวนึงเนี่ย ของรอบสองจะเริ่มลงมาถ่ายรูปกันแล้ว เดี๋ยวยังไงน่าจะได้มีวิดีโอของรอบสองให้ดูกันอยู่ ก็ไดมอนด์ไปเลยสิคะ สวัสดีค่ะ มีสวัสดีครับ นานมาก เลย
แล้วกุ๊กไก่ไม่อยู่ยังไงดีแล้ว
ถึงได้ถึงได้มา ถึงได้มา สวัสดีค่ะ
เรื่องราวอะไรกันคะ
คุณมาตี สวัสดีค่ะ เออ นี่แล้วมีมีการหยุดรอตรงกลางบันไดนะให้คนอื่นเดินไปก่อน เออ ความดาวอ่ะ เออ เฮ้ย โอ้ยชอบโชว์พี่ฟาง
Tiffany Show Pattaya hopes you have enjoyed your
ตายทุกคนรวมกันใหญ่โตมากเลยค่ะ ทุกคนรวมกันใหญ่โตมากเลยค่ะ อะไรกันคะเนี่ย อ๋อ ลูกสาวสวัสดีครับสวัสดี จึงมากลูก สวยมาก มีหนูให้โซมีคือที่หนึ่งเลย
จริง
จริงที่สุดที่สุดคือแบบนั่งดูแบบโห
สุดฤทธิ์
สุดฤทธิ์
เซตนี้น่ากลัวมากเลยอ่ะ เซตอะไรอ่ะ
เออ นี่แม่ติ๋มสวัสดีครับ
โอ้ยทำไมมาวันที่ไก่ไม่อยู่
ก็ถึงมาไง
แรงมาก แรงมากค่ะ
ก็พลอยถามว่าทำไมมาดูวันที่ไอ้ไก่ไม่อยู่
ทำไมมาดู
ไก่ไม่อยู่ไง
วันที่ไก่ไม่อยู่เลยดูใช่ไหมตายแล้ว
รบกวนทอนแปดสิบนะคะ รบกวนทอนแปดสิบนะคะ
เป็นแบงค์พันไม่ได้เหรอคะ
รบกวนทอนแปดสิบนะคะอีดอก
ดีครับ
เออ
ไปดิ
เมื่อกี้เราให้เจอยัง
ยัง
ลูก
นี่ครับ เอาจริงก็คือเวลาเจออะไม่เคยเจอในสภาพแต่งตัวทำงานนะ ส่วนใหญ่จะเจอตามแบบที่เที่ยวตามผับอะไรอย่างนี้ <laughs> แต่เจอกันตามผับเพราะฉะนั้นจะเป็นอีก feeling หนึ่งเป็นอีก mood หนึ่งเป็นอีก mood หนึ่งใช่ไหมเออวันนี้มาก็แบบก็แปลกตาใหม่ๆ ดี ซึ่งไม่ได้ดูก็ตั้งแต่ก่อนโควิดเนาะนานมาก ส่วนใหญ่ก็จะมาดูแค่แบบประกวดเฉยๆอะไรอย่างนี้
ส่วนใหญ่อะกระเทยที่ฟันนี่ไปโชว์ให้ดูที่บ้านเลยค่ะ
วี ไอ พี ที่สุดเลยตอนเนี้ย
เออไม่ต้องมาเสียเงินดูด้วยจะดูเพลงอะไรกดเลยค่ะ
ชื่อว่าฮาวายค่ะส่วน
ไหนตัวไหน อันนี้ฮาวาย
ใช่ อันนี้ฮาวายค่ะ จะเป็นแนวแบบว่าอ่า drink slushy ค่ะ ส่วนด้านบนเป็น garnish meringue ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็น jelly two-tone ค่ะสามารถ
กินได้ทั้งแก้ว
ใช่สามารถกินได้แล้วก็
กินแก้วได้ด้วยนะคะ แก้วนี้
ค่ะอันนั้นไม่ใช่นะคะ
อ๋อ
วิธีการดื่มนะคะ ก็เป็นแบบ bite and sip ค่ะ กัดการดื่มแล้วก็ค่อย
อันนี้สวย
sip เครื่องดื่มตาม
อ่า
ส่วนนี้ชื่อมีชื่อว่าเฟลิเวล่าค่ะ
ริเวล่า French Riviera นะคะ
อ่า เฟลิเวล่าเขาจะมีความหอมของมาเลมอน แล้วก็จะมีอ่าแบบความซ่าของ sparkling Moscato
อือฮึแล้วก็อันไหนอีก
แล้วก็ส่วนตัวนี้มีชื่อว่ามาดากัสการ์ค่ะน้องเป็น drink แบบ tiki style แล้วก็จะมีความหอมของกล้วยวานิลา cinnamon
ดิ้ง ดิ้งแบบอะไรนะฮะ
tiki style
คือ
tiki style ก็คือเป็น drink แบบว่าอ่า overpower garnish ก็คือ garnish เยอะๆ แบบว่าสวยๆ
เพื่อ
เป็นแก้ว
อ๋อ
แล้วก็มีน้ำแข็งด้านบน
อ่า
ใช่เขาเรียกว่าเป็น drink tiki style
แล้วก็สุดท้าย
ส่วนตัวนี้มีชื่อว่าน้องพัทยาค่ะ ส่วนส่วนด้านบนนี้จะเป็นแอร์โฟมตัดออกไปก็คือค่ะ
พัทยา
ส่วนในตัว drink เขาจะมีความแบบปูม้า แล้วก็มีมะพร้าวคล้ายๆแบบใช่
ปูม้าปูม้า ชิบ
ปูม้า ซึ่งปูม้าเนี้ยกรรมวิธีของเราก็คือนำน้องไปกลั่นเพื่อเพื่อดึงกลิ่นของเขาออกมาแค่นั้นจะไม่มีความคาวเพราะว่าเรานำไปต้มแล้วก่อนที่จะนำไปกลั่น
เออ
ใช่ อ่า
กินกินปูม้า
เพราะฉะนั้นเราจะได้แค่กลิ่นของเขาไม่มีความคาวใดๆ
อ๋อ
อื
เลยใช่
ม โอเคขอบคุณนะ
โอเคขอบคุณนะ
วิธีการดื่มก็แนะนำว่าเป็นอ่าดื่ม
ครับ
big sip นะคะ แบบว่าดื่มคำใหญ่ ๆ เพื่อให้แบบว่าสอง layer เข้าไป
กินฟองเออ
อ่า
ด้านบนจะมีความแบบเค็มๆหน่อย แล้วก็ส่วน drink ด้านล่างก็จะมีความแบบเปรี้ยว
ขอบคุณค่ะ
อืมขอบคุณครับ ให้ปามี่เลือกแก้วหนึ่ง
อะไรวะ
อ่ะถ้าอันนั้นจะเป็นพัทยารบกวนเอาแบบคำใหญ่ๆ ให้กินทั้งสอง layer ทั้งเป็นโฟมแล้วก็ทั้งใจเย็น
คำใหญ่ๆมันต้องกินคำใหญ่
<laughs>
ยังไง ๆมันต้องกินคำใหญ่
มันก็เป็นรสแบบเลมอนอะไรอย่างเงี้ย
มึงรู้เหรอว่าเลมอนคืออะไร
เออ
ไม่ใช่ละ
<laughs>
แล้วมินมินน่ะ
เขาบอกว่ามันมีอะไรนะ
ปูม้า
ปูม้า
ที่เขาสกัดมา
ไม่อะไรกลิ่นข้างบนไง
บอชิมดิ
เป็นปูม้าเหรอ ขอที่ขอชิมอ่ะที่ขอชิมอันนี้เอาเดี๋ยวอยากขอชิม
เนี่ย
ใช่มันจะมีกลิ่น ตรงโฟมจะมีกลิ่น แบบปูม้า อันนี้คือเรื่องจริงใช่
เนาะแล้วแล้วก็เป็นเหมือนไปมินนะเนาะ
เปรี้ยวๆมันก็จะเปรี้ยวๆอ่าต่อไป
มินมินอ่ะ
แล้วก็มีมะพร้าว
ค่ะ มีมะพร้าวนะ
อะไรนะฮอนโนลูลูฮาวาย
ฮาวาย
ปาล์มก่อน
อ่ะปังเลยชิมก่อน
ว่าแต่ว่าปลายลิ้นจะเป็นมะพร้าวนะเนี่ย
แต่แก้วนี้สวยอะเขาบอกว่าให้ sip and bite มันเอาก็กัดด้วยหน่อย
เนี่ย
มายังไงนะ
หนึ่ง ก็ให้กัดขนมไอ้กัดขนม
อะไร
<laughs> มันก็หยิบกินเส
อีดอกกูเออมึงก็ปากคาบอีดอกไม่ใช่หมาไม่ใช่กระดูก
เออ
เออแล้วก็ก็ก็กินด้วย
แล้วก็ sip ยกโจเออ <laughs>
เยี่ยนะอีบ้าเยี่ย
ได้ค่ะ welcome drink ก็มา จบแล้วครับกับทริป สองวัน หนึ่งคืนในฐานะของ tourist นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวพัทยาใช่ไหมว่าเออแบบไปเที่ยวพัทยาควรจะไปไหนบ้างอะไรบ้างก็คือทริปนี้ส่วนใหญ่จะ spend time กับการมาพักที่โรงแรม Gem Mining ใช่ปะอยู่ตรงแถวๆด่านเก็บเงินตรง ทางขาเข้าพัทยาใช่ไหมครับแล้วก็มีแวะไปที่ Morroc Beach Cafe ใช่ไหมแล้วก็มีวันนี้เมื่อวานไปดู Tiffany Show แล้วก็ไปที่อะไรนะ Barvoyage อีกที่หนึ่ง นะครับก็จบแล้วซึ่ง คำถามคือ ฉันมาทำไม เนี่ย <laughs> ไม่ใช่ก็เป็นคนพัทยาอยู่แล้วปกติก็เป็นประมาณนี้ใช่ไหมแต่ก็โอเคเหมือนกับเปลี่ยน feel ใหม่เปลี่ยนที่นอนใหม่อะไรใหม่ซึ่งวันที่มาก็คือมันจะเป็น weekday ครับคนไม่เยอะแต่ถ้าเกิดที่เนี่ยครับถ้าเกิดเป็นแบบช่วงแบบ weekend ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยคนจะค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วอยากมาพักที่เดียวกับบิวนะครับก็ลอง plan วันมาเที่ยวดีๆนะครับก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้กับบิวเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ